ขอเชิญชวนมาร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุนทรขันติโก ณ วัดท่าพระเจริญพรตบ้านมะเกลือ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมโชคลาภดวงชะตาต้อนรับปีใหม่นี้ เหรียญสวย พิธีดี สร้างน้อยห้ามพลาดแล้วพบกันในงาน
เสียงตะโพนปะดิ่งเทงขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานบารำพิธี สิบนิ้ว ประนด จรดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงทาย